สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการวางผ้าตัดเสื้อคอปกฮาวายแขนสั้นกันนะคะ แล้วก็วิธีการปรับแพทเทิร์น โดยที่ปรับขยายออกนิดหน่อยค่ะ จากแพทเทิร์นเดิม ซึ่งจะมีแพทเทิร์นไซส์ M ไซส์ L นะคะ ถ้าใครต้องการแจ้งความประสงค์มาได้เลยค่ะ จะส่งเป็นลิงก์ไปให้นะคะ ไปดูวิธีการวางผ้าและก็วิธีปรับแพทเทิร์นกันนะคะ
มาดูวิธีการวางผ้ากันนะคะ ชิ้นหน้าให้วางผ้าสองชิ้นประกบเข้าด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของสาบที่พับเข้าไปด้านในจากจุดนี้นะคะ แล้วก็จากชายเสื้อ วางเส้นให้ขนานลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยตัดในส่วนนี้เพราะว่าจะทำสาบ ในส่วนของปลายเสื้อเล็กกว่าด้านบนนะคะ รอบคอให้เผื่อไว้หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ตะเข็บไหล่หนึ่งเซนแล้วก็ในส่วนของ ตะเข็บไหล่ จากแพทเทิร์นเดิมจะปรับนิดหนึ่งนะคะ จะปรับให้ออกมาสักครึ่งเซนติเมตร วางไม้บรรทัดแล้วก็ โค้งเส้นใหม่นะคะ รักแร้เผื่อผ้าหนึ่งเซนติเมตร ข้างตัวหนึ่งเซนติเมตร ความยาวให้เผื่อไว้ สามถึงสี่ เซนติเมตรนะคะ เพื่อพับเย็บ แต่ตัวนี้จะไม่เผื่อนะคะ ไม่ต้องการให้ยาวมาก ตัดออกมาเลยค่ะ ตะเข็บไหล่ ให้ตัดเฉียงๆนะคะ เวลาพับผ้าจะได้ไม่ขาดหาย ใต้รักแร้ก็ตัดเฉียงขึ้นไปนะคะ ส่วนนี้ก็ตัดค่ะ
แล้วก็กดรอยไว้นะคะ ทุกจุดเลยค่ะ
ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันนะคะ ซึ่งเวลาวางผ้าถ้าเป็นตัวอักษรอยู่ ให้สังเกตดูให้ดีนะคะ ให้ตัวอักษรขึ้นข้างบนนะคะ ให้เกณฑ์ผ้าตรงกันนะคะ ถ้าด้านล่างวัดได้สามสิบ ด้านบนก็ สามสิบค่ะ ในส่วนของคอก็เผื่อเย็บไว้หนึ่งเซนติเมตร
ตะเข็บไหล่หนึ่งเซนติเมตร
ชิ้นหน้าขยับตะเข็บไหล่ออกมาครึ่งเซนติเมตร ชิ้นหลังก็ขยับเหมือนกันค่ะ โค้งเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็เผื่อเย็บหนึ่งเซนติเมตร ชายเสื้ออัดขยายออกนิดหน่อยนะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังก็ตีเส้นจากเส้นนี้ลงไปเลยค่ะ ขยับออกสักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ กึ่งกลางหลังคลิปไว้ค่ะ ในส่วนนี้เมื่อนำไปประกอบกัน ถ้าเราตัดเฉียงออก ผ้าก็จะได้ไม่ขาดหายไปค่ะ แล้วก็ให้กดรอยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอปกฮาวาย ชิ้นหน้าชิ้นหลังให้วัดรอบวงแขนดูอีกครั้งนะคะ ซึ่งให้ต่างจากแพทเทิร์นวงแขน แพทเทิร์นวงแขนต้องมากกว่าสักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็รีดย่นหัวแขนมาประกอบกันมันจะพอดีค่ะ ในส่วนของแขนเสื้อก็ปรับได้ตามความต้องการนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะปรับให้ยาวอีกนิดหนึ่ง ยี่สิบเซนติเมตร วางผ้าตามยาวเลยค่ะ ในส่วนของคอปกก็ตัดผ้าสองชิ้นนะคะ ชิ้นด้านนอกก็นำไปอัดผ้ากาวค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้าข้างสะโพกให้ขยายออกหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ก็ตีเส้นออกมาเลยค่ะ ส่วนชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ขยายออกหนึ่งเซนติเมตร แขนเสื้อ คอปก แล้วก็กดรอยออกมาทุกชิ้นนะคะ ซึ่งวิธีการเย็บก่อนหน้านี้ก็เคยเสนอไว้นะคะ ถ้าเย็บเสร็จค่อยมาโชว์กันค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ